ลาออกมาทำอะไร ลาออกมาทำอะไร โดยที่มีเงินเก็บไม่เกินหนึ่งแสนบาท และก็ไม่รู้ว่าชีวิตหลังจากนี้แม่งจะเป็นยังไง เฮ้ยสวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในรายการ Russchy Diary ค่ะ <laughs> ชื่อนกค่ะ คือมาอัดคลิปไว้เพราะว่าอยากดูตัวเองในอนาคตเนาะว่าปีนี้ตัวเองกับแผนแผนเอาไว้ว่าจะทำได้ไหม คือมันเป็นช่วงโควิดอะแล้วเราก็ลาออกจากงานประจำคิดว่าโดนด่าปะ <laughs> ไม่เหลือนะ คือเราอยากทำอะไรเป็นของตัวเองอะเราก็แบบช่วงนี้แหละ คิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะทำอะแต่มันก็มีข้อกำหนดไง ออกมามันก็ต้องมีตังค์ใช้เนาะ ซึ่งตังค์เก็บอะมีนิดเดียว นิดเดียว อยู่ได้แบบแค่หกเดือนแบบไม่ทำอะไรอะอยู่ได้แค่นั้นแล้วก็ตาย ตายเลย ถ้าจะลาออกก็คือต้องแผนดีๆว่าจะใช้ชีวิตอยู่ได้กี่เดือน อย่าหาทำนะคะ คือช่วงนี้น้องก็จะโฟกัสอยู่กับตัวเองเนาะ วันๆก็คุยกับต้นไม้นะ ไม่ได้ทำอะไร <laughs> พอลาออกมาแล้วอะใช้เวลาวางแผนเกือบหนึ่งเดือนนะสำหรับการปรับชีวิตอะโอ้คนมันเคยมีเงินใช้ประจำทุกเดือนนะเนาะ เดือนเดือนหนึ่งไม่ต้องคิดว่าเงินมันจะมาจากไหน หรือว่าเราจะจ่ายรายจ่ายยังไงอะไรเงี้ย มันไม่ต้องซีเรียสอะพอเราลาออกแล้ว มันก็รู้สึกแบบโหวงโหวงอะแบบเชี่ยแล้ววันนี้อะไรเงี้ยมันแบบมันแบบแล้วยังไงต่อจะทำอะไรอะไรเงี้ย อันดับแรกเลยก็คือเปลี่ยน mindset ใหม่ เปลี่ยน routine ใหม่เลย ช่วงนี้ก็จะฟัง life coach ต่างๆ นานา อันดับแรกตื่นมาจะตื่นตอนเช้ามาออกกำลังกาย แล้วกินข้าวเช้าแล้วก็ค่อยทำงาน คืองานที่นก plan ไว้ว่าจะทำคร่าวๆเนี่ย ยังไม่มีอะไรสร้างรายได้เลย ยกเว้นการขายของ แล้วก็ไม่รู้จะขายได้ไหม บอกแล้วว่าอย่าหาทำตาม <laughs> ต้องเล่า background ไหม เดี๋ยวเล่า background สั้นๆแล้วกัน เพราะว่าทุกคนอาจจะไม่รู้จักนกเนาะ บางคนก็จะคิดว่า เอ้ย คนที่ลาออกจากงานประจำมา แล้วมาทำอะไรเป็นของตัวเอง เพราะว่าที่บ้าน support แล้วก็มีเงินแบบว่ามีเงินกินเงินใช้ คือคนทั่วไปเขาต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ ใช่ค่ะ ทั่วไปเขาต้องเป็นอย่างนั้นก็คือที่บ้านแบบมีบ้านอยู่ มีข้าวกิน อยู่บ้านเฉยๆ ไม่มีรายได้ก็ไม่เป็นไร ก็แบบว่าบ้านไม่ได้โดนยึด หรือไม่มีที่อยู่ ไม่มีที่ซุกหัวนอน ไม่มีข้าวกินอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น ส่วนใหญ่นะ แต่เราเป็นส่วนน้อย ส่วนน้อยก็คือไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง ไม่มีรถ ไม่มี ever อะไรเลย แล้วก็มีหนี้อยู่ก้อนหนึ่งก็คือหนี้กยศ background ก็คือเป็นเด็กโรงเรียนวัด ขอทุนการศึกษามาโดยตลอด เรียนมเอกชนได้ก็เพราะว่าขอทุน ทำงานหาเงินส่งตัวเองเรียนมาตลอดจนจบ แล้วก็ทำงานประจำได้สองปี และตอนนี้ลาออกโดยที่มีเงินเก็บไม่เกินหนึ่งแสนบาท เผื่อ เผื่อแบบมีใครจะลาออกจากงานแล้วก็แบบ เอ้ย คิดก่อนนะ แล้วก็แบบดูคลิปเราเป็นตัวอย่าง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นตัวอย่างที่ดีหรือไม่ดี เพราะว่า หลังจากนี้เราก็ไม่รู้อนาคตตัวเองเหมือนกัน มันอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้ หรืออาจจะล้มเหลวก็ได้ แต่ก็จะทำคลิปไว้เพื่อเนี่ยระยะเวลาหลังจากเนี้ยย้อนกลับมาดูตัวเองว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่ามันสำเร็จอะมันสำเร็จด้วยวิธีแบบไหน ทุกคนจะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกเองนกนกลองให้แล้วนกลองให้ จบ Interior Design ค่ะ แต่ตอนทำงานประจำทำงาน Production ก็คือเป็น Videographer แล้วก็เป็น Editor ก็คือตัดต่อด้วย ถ่ายวิดีโอแล้วก็ตัดต่อ คือตอนเนี้ยจะเอา skill ทุกอย่างที่มีในชีวิตอะเอามารวมพลัง รวมพลังสำหรับหลังลาออกเนี่ย กินข้าว นั่งสมาธิปลูกปะการังมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็ได้เวลาทำอะไรบ้างแล้ว <laughs> นกทำอาชีพอะไรบ้างหลังลาออก นี่อันดับแรกเลยก็คือ ต้องขายของค่ะ เพราะว่าการขายของมันเป็นกระแสเงินหลักเนาะ แล้วทีนี้จะขายอะไร นกว่าเคยทำแบรนด์เครื่องประดับ ตอนช่วงโควิดอะทำแบบง่ายๆอะขายแบบไม่กี่ร้อยอะไรเงี้ย คือตอนนั้นทำหินมงคลแบบเป็นเครื่องประดับ เอามาดีไซน์ใหม่ให้มันดูแบบใส่ง่ายๆ มันน่าจะต่อยอดได้ ก็เลยเอามา rebrand เปลี่ยน material ใหม่ให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นอะไรเงี้ย เป็นหินแบบ เม็ดเล็กๆอะไรเงี้ย ตอนนี้กำลังทำโลโก้ใหม่ ทำชื่อใหม่ แล้วก็สนใจเรื่องงานอสังหาริมทรัพย์ อืม เดี๋ยวค่อยๆเล่าไปทีละ อี พี เนาะวันเนี้ย วันนี้อยู่ด้วยกันแบบนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าเราจะขายของในสมัยเนี้ยทำแบรนด์มันก็ต้องมี corporate เนาะ มีโลโก้ มีสติกกงสติกเกอร์ แล้วเราก็กำลังติดต่อกับโรงพิมพ์นะคะ ขายแรกๆอ่ะเราอาจจะไม่ได้สั่งพิมพ์เยอะๆอะไรเงี้ย เพราะว่ายังไม่มั่นใจในงานดีไซน์ตัวเองเลยว่าจะเปลี่ยนใจอีกไหม ดังนั้นเนี่ยก็ต้องรอบคอบไว้ก่อน ผลิตทำอะไรน้อยๆไว้ก่อน อย่าลืมนะว่าเรามี budget ที่จำกัดมากๆ มากๆ มากๆเลย คือมันต้องสั่งกล่องสั่ง สั่งหลายอย่างแล้วก็ เออ เชี่ยปวดหัวว่ะ <laughs> เคลียร์ ตรงนี้แป๊บ